สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับมีคำถามถามแล้วถามท่านจันทร์นะครับไม่ได้ถามบรรณวิทย์นะครับเพราะบรรณวิทย์ไม่ตอบนะครับเดี๋ยวโดนบาทานะครับถามมาว่าใกล้วันสงกรานต์แล้วจะเนี่ยถ้าไม่ไปกลับบ้านไม่ไปไหว้พ่อแม่ไม่ไปรดน้ำดำหัวไม่ไปอะไรละ บาปหรือเปล่า ผม กูก็มึนเลยกูก็อยู่กับท่านจันทร์มานานบุญบาปมันไม่ได้แปลว่าอย่างนี้บอกเนี่ยไม่ได้นะจะต้องไปไม่ไปบ้านไม่ไปไหว้แม่ไม่ไปรดน้ำเอารดน้ำรดอะไรลงเท้าลงหัวอะไรก็ไม่รู้มันเยอะแยะบาป ฟังท่านจันทร์เอาให้มันแจ่มๆเลยเพราะผมเนี่ยไปบอกเพื่อนบอกมึงจะกลับบ้านไปครับพ่อมึงเนี่ยมึงจะกลับไปทำไมพ่อมึงก็ไม่อยากเจอมึงเพราะไม่รู้ว่ามึงไปจากกรุงเทพมึงเอาโควิดไปหรือเปล่าไอ้เวรแล้วมึงไปเขาก็รังเกียจไม่รังเกียจแล้วมึงเปิดประตูบ้านมึงอะมึงเห็นไหมมึงยังต้องเอาศอกดันดันดันเลยไม่กล้าเอามือจับกลัวโควิดอะ
นั่น
แล้วมึงยังจะไปอีก
คือจริงๆช่วงโควิดเนี่ยอาตมามีวิธีการรดน้ำดำหัว
นมัสการครับบาปหรือเปล่าเนี่ย
อีกแบบหนึ่ง รดน้ำใจสิ รดน้ำใจ
ยังไงครับน้ำใจ
ก็อย่างนี้ เงินค่ารถค่าน้ำมันที่คุณจะต้องเอากลับบ้านเนี่ย โอนเข้าบัญชีพ่อแม่ไปเลย
เฮ้ยอันนี้เท่
ใช่ไหม
ผมว่าพ่อแม่จะปลื้มลูกมากกว่าบอกปีหน้าถึงโควิดไม่มีแล้วมึงไม่ต้องมานะส่งมาเลย
<laughs> คือเรื่องของการเข้าถึงการไปถึงเนี่ย ปัจจุบันเราสามารถไปถึงกันได้ทุกวัน มันมีระบบซูมมานะ
นี่ไง
เห็นภาพ
นี่ไง
ทักทายกันต่อหน้าต่อตาเนี่ย พูดก็พูดเถอะเวลาอยู่ใกล้กันบางทีมีปัญหากันนะคนเราอะ
ใช่
เวลาวันหนึ่งเจอกันสักครั้งหนึ่งทางโฟนทางโทรศัพท์เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เรารู้สึกระลึกถึงกัน
ใช่
วันนี้ ขอรดน้ำ ดำหัว ด้วยเงิน 1,000 บาทนะคุณพ่อนะ
โอเท่นะผมว่า
แล้ววันที่13 1,000 บาท14 เมษายน 1,000 บาท
อืม
15 เมษายน 1,000 บาท รวมทั้งหมด ปีนี้ ขอรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่ 3,000 บาท
อืม
3,000 บาทเนี่ย คือเงินที่เราจะต้องจ่ายค่าน้ำมันเนี่ย ไปต่างจังหวัดนั่นแหละ
เสี่ยงตายด้วย
เสี่ยง พูดก็พูดแต่รถติดด้วย
แล้วรถติดแล้วเสี่ยงตายด้วย
รถติดเสี่ยงตาย
แล้วเสี่ยงโควิดด้วยเพราะทำไมรู้ไหม
โควิดจะระบาดเยอะมาก
ท่านไปจอดปั๊มอ่ะไม่รู้ใครจะใครเข้าอ่ะ
ใช่ โควิดจะระบาดเยอะมาก อาตมาถึงได้บอกว่าการรดน้ำดำหัวคือปัจจุบันนี้เงินเนี่ยมันมีความจำเป็น คือถ้าเราโอนไปให้พ่อให้แม่ในช่วงสงกรานต์เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เป็นพิเศษ
อ่า
จิตใจของเราเนี่ยจะแช่มชื่น สังเกตนะเวลาเรา มีเงินแล้วเราเอาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ย จิตใจของเราจะแช่มชื่นเป็นกรณีพิเศษ ใครที่มีประสบการณ์ก็จะรู้เป็นอย่างดี
ครับ
ดีกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นอีก
ครับ
อาตมาถึงได้บอกว่า ในช่วงสงกรานต์เนี่ยอาตมาแนะนำให้พวกเราอยู่ใกล้ๆที่พัก แล้วก็ทำที่พักของเราเนี่ยให้น่าอยู่
อืม
เหมือนกับ คนจีนเขามีตรุษจีนนะ
อ่า
เขาต้องปัดกวาดเช็ดถูอาคารสถานที่ของเขาอะให้น่าอยู่ แล้วก็เขามีแตะเอียมีอั่งเปาอะ
อืม
มีเงินให้กับคนเล็กคนน้อย ซึ่งเขาก็ยังทำมาหากินไม่ได้เราก็
ครับ
support ดูแลเขาอะ
ครับ
อาตมาว่าสิ่งนี้เนี่ยเหมาะสมมากกว่า แม้กระทั่งการรดน้ำสงกรานต์เนี่ยอาตมาก็ไม่สนับสนุนให้ทำ เพราะว่าปัจจุบันนี้สิ้นเปลืองเห็นว่าบางที ปัญหาเรื่องน้ำประปาเนี่ยขาดแคลนเนี่ย ในยุคปัจจุบันนี้
ใช่ครับ
แน่นอนถ้าเรามีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆเราจะเอาไปลดมือรดน้ำดำหัวด้วยการรักษาประเพณีถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะทำเถอะอันอาตมาไม่ว่าแต่ถ้าอยู่ไกลเนี่ย ไม่แนะนำให้มี movement ไม่แนะนำให้เดินทางในช่วงนี้ มีระยะห่างกันไว้ได้เนี่ยก็จะเป็นการดี
ครับ
สงกรานต์เนี่ย ขอแนะนำให้พวกเราจง พยายามมีชีวิต โดยปราศจากสงคราม
อืม
ปัจจุบันนี้เขามีสงครามที่รัสเซียยูเครนอะไรเนี่ยและที่อื่นของโลกก็สุดแท้แต่เถอะ
ครับ
แต่สงกรานต์เนี่ยไม่ควรจะมีสงครามการดักสาดน้ำคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาผ่านไปเนี่ย เป็นอันตรายมากไม่ควรทำเลย ถึงแม้เขาจะยกไว้ว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่สามารถสาดน้ำกันได้ แต่จริงๆไอ้สาดน้ำนี่เพิ่งมีมาภายหลังมั้งท่านบรรณวิทย์
ไม่มีเขารดน้ำดำหัวไม่ได้น้ำไปสาดไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ไอเวรพักพวกผมมันไปรดน้ำมันให้พรผู้ใหญ่เลยให้อายุยืนถ้าผมเป็นผู้ใหญ่ผมจะถีบหงายท้องเลยบอกมึงมาขอพรกูไม่ใช่มึงมาให้กูอายุยืน
ใช่ ท่านบรรณวิทย์สมัยที่ท่านยังเล็กอยู่ยังหนุ่มอยู่เนี่ยการสาดน้ำแบบที่เป็นกันอยู่ระยะหลังมีไหม
ไม่มีอะครับ
นั่นน่ะสิ มันเพิ่งมีมาในระยะไม่นานมานี้เอง
ไม่มีครับผมตอนเด็กๆนี่ก็จำได้ว่า สงกรานต์เขาก็หยุดวันเดียวไปสนามหลวงไปชักว่าวกันมันมีว่าวงูว่าวอะไรอุ้ยเล่นกันสนุกสนานเลยที่สนามหลวงจะมีว่าวไม่รู้กี่ชนิดแล้วเขาแข่งกันโอ้ได้ความรู้เยอะฮะ มีว่าวกี่ประเภทของไทยเขาพนันกันยังไงสนุกฮะ
ประมาณนั้นนะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วน่าเสียดาย
นั่นน่ะสิเพราะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ว่า สังคาเมมะตังเสยโยยันเจชีเวปราชิโต พอดีวันนั้นอาตมาไป งานศพไปเทศ มีประธานงานศพ คนหนึ่งชื่อสงคราม เลิศกิจไพโรจน์
อ๋อนักการเมืองเนี่ย
ใช่เป็นสส
ครับ
รู้สึกจะเป็นพรรคเพื่อชาติ
ทางเหนือมั้ง ทางเหนือรู้สึก
พรรคเพื่อชาตินี่นะ
ใช่คนเหนือมา
สงครามเลิศกิจไพโรจน์
ไม่รู้เป็นคนทางเหนือป่ะ
อ่ะเถอะเอาเป็นสสก็แล้วกัน
ครับจำนามสกุลได้
แล้วก็ เขา วางดอกไม้จันทร์เสร็จเขามาขอลายเซ็นอาตมา
ครับ
<laughs> มาขอลายเซ็นอาตมาอาตมาบอกกับว่าคุณ ชื่อสงครามเนี่ย มีความหมายในพระไตรปิฎกนะ
อ่า
ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า สังคาเมมตังเสยโย ยันเจชีเวปราชิโต แปลว่า ตายเสียในการต่อสู้ยังดีกว่าอยู่อย่างผู้แพ้
อ่า
นั่นแสดงว่าการต่อสู้เนี่ยคือการต่อสู้กับตนเอง
ครับ
ไม่ได้เป็นการต่อสู้กับคนอื่นสงครามเนี่ย คือสงครามชัยชนะตนเอง ไม่ใช่ไปชนะคนอื่น เพราะนั้นอาตมาก็เลยบอกคุณสงครามเลิศกิจไพโรจน์ว่า สงครามเนี่ยเป็นคำที่มีในพระไตรปิฎก
อืม
หมายถึงสงครามภายใน
อืม
ท่านบรรณวิทย์ช่วยอธิบายคำว่าสงครามภายในสิตามที่ท่านเข้าใจเชิญ
สงครามเนี่ยเราคิดว่าการสู้กันด้วยกำลังอย่างเดียวไม่ใช่นะครับมีหนังจีนเรื่องหนึ่งผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว สงครามกับตัวเองเขาไม่ต้องเป็น เจ้ายุทธจักรแต่ไม่ต้องไปรบนั่งสมาธิรบกับตัวเอง นั่งสมาธิรบกับกิเลสของตัวเองโอ้โหพอเสร็จแล้วเหงื่อออกทั้งตัวอันเรื่องนี้น่าดูมากเลยคือสู้กับตัวเองเพื่อจะขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ นี่แหละครับ
วันนี้วันที่อาตมากำลังคุยกับท่านบรรณวิทย์อยู่เนี้ย อาตมาสู้กับตนเองเรื่องหนึ่ง คือตื่นเช้ามาเนี่ยอาตมาตั้งตบะข้อเดียว
ว่า
ว่าตลอดทั้งวันเนี่ย ฉันจะไม่งีบหลับเลยแม้แต่สักนิดเดียวอะ
ไม่ถูกอ่ะ
นะเถอะ ก็บังเอิญเมื่อคืนนี้หลับพอแล้ว
<laughs> ไม่ได้อะท่าน
นะ
หมอเจี๊ยบเขาบอกว่าถ้าง่วงต้องหลับเลย แป๊บเดียว5
นะ
นาที10 นาที15 นาทีมันฟื้นกลับมาได้แค่หลับเนี่ยเซลล์มันซ่อมแซมส่วนสึกหรอแล้วเขาเพิ่งดุผมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโดนดุ
อืม อืม นะ
ครับดุกลางทีวีเลย
ว่า
บอกอะไรนี่บอกไม่นอนก็ดีมันไม่นอนไม่ดีอะไร ง่วงก็ต้องหลับเลย
น่า
นอกจากเขาหลับไม่ได้ถ้าง่วงก็หลับเลยไม่ใช่ขับรถอยู่ง่วงหลับอันเนี้ยไปพบยมบาล
เออดีเลย
แล้วทานน้ำหวานแบบท่านแบบผมเนี่ยโดนหมอเจี๊ยบเอาไปทิ้งอ่ะ
และ ประมาณนั้นแหละ
โอ้มีน้ำตาลไปกินทำไมอ่ะแล้วร่างกายก็จะติดกับความหวานมาสดชื่น
นี่ อันนี้ท่านบรรณวิทย์ โน
ชูก้า
<laughs> พระอาตมาเลือกเฉพาะ no sugar
โอ้อันนี้ใช้ได้เลยสุดยอดต้องนมัสการเลยสุดยอด
ใช่ อาตมาเลือกเฉพาะ no sugar
น้ำตาลเนี่ยคือยาพิษ ผมกินแต่ black coffee วันนั้นไม่รู้ที่ท่าไหนหมอเจี๊ยบเขาเชิญแขกต่างประเทศมาด้วยโอ้โหมาเล่นเสิร์ฟไอ้ของไอ้เครื่องดื่มแบบที่เด็กชอบอะโอ้โหหมอเจี๊ยบไล่เลย
ขนาดนั้นเลย
ต่อหน้าเลยฮะ บอกอันตราย
เขาบอกว่า น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารของมะเร็ง
ถูกต้องอีก
ถูกต้องเลยนะ
ถูกต้องเลยฮะ
เพราะนั้นคนที่ คนไทยเราเนี่ยที่เป็นมะเร็งเยอะเพราะว่ากินน้ำตาลเยอะมาก
เรากินหวานมาก
ใช่
เรากินหวานมาก
แม้กระทั่ง ของคาวอ่ะทุกวันนี้ยังเป็นของหวานไปเสียแล้วอ่ะ อเนจอนาถใจเนาะ
ถ้าท่านจันไปเดินศูนย์การค้ากับผมแล้วแวะร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแฟรนไชส์ถ้าเห็นกินแล้วบอกโอ้โหคนไทยตายแน่น้ำตาล2 ช้อนโอ้ยพริกช้อนหนึ่งไอ้นี่ตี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 กินไป2 คำเอาใส่ช้อนหนึ่ง
นั่น
โอ้โหตายแล้ว
หนักหนาสากันเหลือเกินสุดท้าย อาตมาอยากจะขอฝากบอกกับพี่น้องว่า เราควรจะต้อง ปฏิรูปการกิน จงกินของมีประโยชน์ก่อนที่จะกินของอร่อย นี่คือคำของคุณหมอหญิงกัลยาบำรุงผล ปัจจุบันนี้อายุ90กว่าปีแล้ว
ครับ
คุณหมอผู้ชายเนี่ยตายไป25ปีแล้ว
ครับ
คุณหมอผู้ชายบอกว่าผมเกษียณแล้ว ผมทำงานมาเยอะแล้ว ผมอยู่บ้านก็แล้วกันไม่ออกไปไหน ตายไปแล้ว25ปี
<laughs>
ส่วนคุณหมอกัลยา เนี่ยท่านก็ออกไปทำงานสังคมอยู่เรื่อยๆตอนนี้90กว่าปียังมีชีวิตอยู่ คติของท่านก่อนจะจบ1นาที จงกินอาหารที่มีประโยชน์ก่อน แล้วค่อยกินอาหารที่ชอบ
ถูกต้อง
คือประนีประนอมนะไม่ใช่ห้ามกินอาหารที่ชอบเลย
ท่านดูรายการหมอเจี๊ยบหรือเปล่าเขาบอกให้ทำแบบท่านเนี่ยแล้วต่อไปจะไม่กินของที่ชอบเลยเพราะว่าพอกินอาหารที่
ว่า
มันมีประโยชน์มันอิ่มพออิ่มเสร็จก็ไม่กินนั่นแหละ <laughs>
เป๊ะเลย <laughs> เอาละก็ฝากไว้ประมาณนี้เจริญธรรม
เอา ถ้าผมสรุปแล้วผิดท่านอาจารย์ช่วยกรุณาทักท้วงด้วยนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้ไม่ต้องทรมานสังขารขึ้นรถไปจอดตามปั๊มฉี่โควิดแดกเปล่าๆไม่ต้องเลยนะครับโอนเงินให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายอาม่าอาป้าอาอึมอาโอ้โหใส่เข้าไปเลยดีใจแน่นอนเลยครับไม่ต้องเลยนะครับแล้วบอกว่าโอ้นี่ไม่ได้นะสงกรานต์เนี่ยต้องเอาของไปให้พ่อแม่กินเดี๋ยวนี้เขาส่งออนไลน์ได้แล้วใช่ไหมครับก็สั่งซิเอาไปสินะครับแล้วอุบัติเหตุก็จะน้อยลงด้วยโควิดก็ไม่มีไม่ต้องไปฟังรัฐบาลมากแล้วครับแม่งพูดแล้วเวียนกบาลไม่รู้ว่าเดี๋ยวแรงเดี๋ยวไม่แรงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดฟังแล้วเวียนกบาลนะครับเอาละครับทำอย่างท่านอาจารย์ว่าพ่อแม่ดีใจด้วยได้ตังค์แล้วก็พ่อแม่ก็ได้ไปซื้อของที่ตัวต้องการนะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันสงกรานต์เนี่ย ท่านอาจารย์ทำไหมครับผมจะไปทำอะไร
ลองบอกสิ
ผมจะไปเปิดร้านขายของของผมธรรมดาหยุดผมไปชวนเด็กบอกว่าเอ้ยใครมาเปิดมั่งสงกรานต์ติป2แรงมันเปิดหมดเลย
และ นั่น
แล้วผมก็จะมาด้วยเพราะว่าเรา
อ้าวเป๊ะเลย
ที่ทำได้ ถือว่าคือกำไร เอาละครับเวลาหมดแล้ว
ว่างๆอาตมาไปฉันด้วยก็ได้
โอ้ยยินดีเลยครับผมเป็นมงคลแก่ร้านเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับท่านอาจารย์กับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นั่นแหละ